เป็นหนึ่งในแก๊งนางฟ้าที่เรียกว่าครอบครัวอบอุ่นมากเลยทีเดียวสำหรับซุปตาตัวแม่ ล่าสุดเปิดใจและแชร์เรื่องราวชีวิตครอบครัวกว่าจะมีวันนี้ ทั้งคู่ก็เคยผ่านเรื่องหนักที่สุดจนเกือบไม่ได้ไปต่อ ฟาดกันสนั่นถึงขนาดต้องเก็บกระเป๋าออกจากบ้านแต่สามีเวไทเทเนียมก็ไม่ตามง้อ เผยเป็นคนชอบวางแผนชีวิตให้เพื่อนและทุกคนมีความสุข แต่ลืมถามตัวเองว่าเหนื่อยบ้างไหม ส่วนมากนานาจะเป็นเรื่องคนที่รัก เพราะว่าโดยมากถ้าเป็นคนรู้จักทั่วไปทั่วไปทำอะไรไม่ได้ แต่ถ้าทำให้เราเจ็บต้องเป็นคนที่เรารัก หรือคนในครอบครัว แล้วกลายเป็นว่าทำไมฉัน hurt เยอะขึ้น เพราะว่าฉันรักคนเยอะ สมมุติว่า hurt เรื่องช่างตัดผมก็เพราะรักเขาไง ช่างตัดผมทุกคนก็จะเหมือนลูก เหมือนครอบครัว เหมือนเราโตด้วยกันมา เราเห็นเขาเป็นทีม แล้วเราก็เดินกันมาพากันมาจากวันแรก แล้ววันนี้ก็เหมือนเราก็อยากให้เขามีความสุข เราก็รักเขา อยากให้เขาตรงไปตรงมากับเรา พอบางทีเราเจออะไรที่ไม่ตรงปกอย่างที่คุยกับเราก็เสียใจ นานา ไรบีนา คุณกับเวรู้จักกันมา 15 ปีแล้ว เคยคิดนะว่าอยากจะแชร์เรื่องนี้ในวันที่พร้อม เพราะว่ามันต้องมีเหตุผลในการแชร์ ต้องเป็นประโยชน์กับหลายๆคน ซึ่งเอาจริงๆก็ยังไม่ได้บอกเวนะ แต่ก็คิดว่ามันไม่ได้ไปทำให้เจ็บอะไรกับใคร นอกจากเป็นประโยชน์ด้วยซ้ำ คือเราก็เคยเจอจุดที่ไปต่อไม่ได้ ตอนนั้นนานาก็เก็บของออกจากบ้านเลย โมเมนต์นั้นคือรู้สึกว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่าง เพราะว่าต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างถึงจะทำให้เขารู้สึกว่ามันโกรธจริงแล้ว เขาก็ไม่ตาม เพราะเขารู้สึกว่าเดี๋ยวเราก็กลับ เพราะเขารู้ว่านานารักลูกมาก แล้วเขารู้ว่าสุดท้ายที่นานาจะไป มันต้องมานั่งคุยกันต้องไม่ใช่แบบนี้ แต่เราด้วยความที่บางทีรู้สึกว่าโมเมนต์นะ ช่วงเวลานั้นต้องไปก่อน ต้องออกไปไหนสักที่ให้เขารู้ว่าฉันโกรธมากเลยเก็บของ ไป คืนเดียว ไม่ว่าวันนั้นเขาจะผิดขนาดไหน ในสุดท้าย เขาก็คือคนที่ปลอบให้เรารู้สึกดีที่สุด ทั้งที่เขาก็คือคนที่ทำให้เราเสียใจที่สุด เขาก็เลยบอกว่าคุณกลับมาคุยกัน วันนั้นคือจำได้ว่าน่าจะเป็นวันวาเลนไทน์ที่หยิบของออกไป แล้วเขาก็ไปเที่ยวด้วยไม่ได้สนใจ เพราะว่าถ้าคุณเลือกทางนี้มันไม่ใช่ เขาก็จะแข็ง ตอนนี้แก๊งของคุณแต่งงานกันหมดแล้ว แล้วก็มีกำลังจะแต่งใหม่ มีคู่กันหมดแล้ว ใครๆ ก็จะรู้ว่านานาจะเป็นหัวโจกรวมแก๊งเหมือนกับว่าคุณจัดการให้กับทุกคน การที่จะมารวมตัวกันมันยากไหม คือก็ไม่รู้นะ เพราะถ้านานาพูดขึ้นมาว่ากินข้าวกันเถอะ มันจะเริ่มมีการตอบกลับ แต่ถ้าเป็นคนอื่นพูดอาจจะแบบตอบกันคนสองคน หรือไม่ตอบบ้างก็มี แต่ไม่ได้โกรธคนนั้นนะ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนพอนานาพูดขึ้นมาก็จะเกิดการตอบกลับขึ้นอย่างนี้ เพื่อนก็จะบอกว่าเธอจะสิก็เลยแบบเออก็ได้ เพราะเราก็อยากเห็นทุกคนมารวมกัน มันเคยมีพอนานาไม่เข้าไปเป็นตัวตั้งตัวตีอะไรในกลุ่มมันก็จะเงียบ คือถ้าใครรู้จักนานา หรือแก๊งแม่ๆก็ตาม หรือจะเป็นเพื่อนเก่าแก่ คือเราจะเป็นคนที่อยู่นิ่งไม่ได้ มีความสุขกับการที่มีเวลายุ่งที่จะทำงานด้วยนะอยู่แล้ว แล้วก็ยุ่งที่จะจัดแจงให้ทุกคนได้มารวมตัวกันแล้วมีความสุข ถ้าฉันจะต้องเสียสละเวลา 15-20 นาที เพื่อจัดซิปนี้ ฉันทำ ชอบจริงๆ แล้วก็รวมไปถึงลูกอีก จัดแจงให้ลูกๆได้มารู้จักกันแล้วก็สนุกมีความสุข ฟินอะ ไม่รู้ทำไม เราเคยมีเหตุการณ์หนึ่งไม่นานนี้เอง มีเพื่อนคนหนึ่งในวงการนี่แหละ โทรมาหาบอกว่าแกเป็นอะไรมากไหมเนี่ย แกพยายามจะทำให้ทุกคนเขาดีกัน เคลียร์ให้คนนั้นคนนี้ เป็นอะไรมากไหม เคยคิดถึงตัวเองไหม ว่างมากนักเหรอ ช็อกเลย แล้วก็แบบจริงว่า ลืมถามตัวเอง เพราะมันทำเป็นกิจวัตร ไม่เคยถามตัวเองเลยว่าเหนื่อยไหม หรือเอาพลังงานนี้ไปทำอย่างอื่นไหม ถ้าพลังงานนี้มากแล้วทำให้ทุกคนมีความยิ้มและมีความสุขก็ยังอยากทำ แต่เราจะมีขีดมีกำหนดอยู่ว่าถ้าสมมุติว่าต้องไปฝ่ายเพื่อเรื่องอะไรก็ตามไม่เคยทำอยู่แล้ว ทั้งชีวิตไม่เคยเดินไปกับเพื่อน เพื่อที่จะไปทะเลาะเรื่องผู้ชายกับใคร อันนี้คือเป็นสิ่งที่ไม่ทำ แต่สิ่งที่ทำคือเตือนเพื่อนเราด้วยคำพูด ที่จะบอกเขาว่า ถ้าเป็นเราจะไม่ทำแบบนี้ แต่เธอจะฟังหรือไม่ฟังฉันแล้วแต่ต้องพูด แล้วนานาพูดกับเพื่อนทุกคนว่าเราเป็นห่วงตรงไหนบ้าง